จะไปไหน คุณถูกจับแล้วคุณวิลลี่
ครับ ผมยอมแล้วครับ คุณออโต้ครับ ผมขอคุยกับคุณหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับ คุณออโต้ครับ คือผมขอโทษนะครับ ผมไม่ได้ทำร้ายคุณ แต่ผมมันเป็นแค่นักแสดงเลียนแบบ ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ ก็จะไม่มีใครเห็นคุณค่าในตัวผมสักทีไง
ใจเย็นนะครับคุณวิลลี่ ผมว่าคุณเข้าใจผิดแล้วนะครับเราทุกคนมีค่าตัวเองนะครับ
อย่ามาปลอบใจผมเลย ผมอะ มันก็เป็นได้แค่ตัวสำรองของคุณเท่านั้นแหละ เพราะวันนี้ ไอ้ตัวสำรองคนนี้ มันจะกำจัดตัวจริง
อย่านะครับ ใจเย็นก่อนนะครับ ถ้าคุณทำอะไรเต็มที่แล้ว คุณก็เป็นมืออาชีพนะครับ
ไม่ ผมต้องเป็นตัวจริง
การที่คุณเป็นนักแสดงก๊อปปี้โชว์ น้อยคนนะครับที่ทำได้แบบคุณน่ะ คุณควรจะภูมิใจมากกว่า
ไม่ ผมไม่ต้องการภูมิใจในตัวเองทั้งนั้นอะ เพราะผมรู้ว่าสิ่งที่ผมทำได้อะ คือผมต้องเป็นตัวจริง เฮ้ย ปล่อยผม ปล่อยผม ผมจะเป็นตัวจริง ปล่อย ผมจะเป็นตัวจริง ผมจะเป็นตัวจริง
คุณวิลลี่ครับ คุณคือนักแสดงก๊อปปี้โชว์ตัวจริงนะครับ คุณควรภูมิใจในตัวเองนะครับ
ไม่ ผมจะเป็นตัวจริง ผมอยากเป็นคุณอะ ก็ผมอยากเป็นคุณอะมันไม่ได้หรือไงอะ ไม่มีใครเข้าใจคนอย่างผมเลยอะ ไม่สงสารผมเลยเหรอ
นายวิลลี่สารภาพว่าที่วางแผนฆ่าคุณออโต้เนี่ยเพราะว่าอยากสวมรอยในการแสดงครับผู้กอง แล้วก็อยากเป็นคุณออโต้ตัวจริงครับ
ตอนนี้นายวิลลี่และพรรคพวกถูกส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วครับ
คดีแบบนี้ก็มีนะ คิดฆ่าตัวจริงเพื่อสวมรอยแทน
ถ้าคนเรายอมรับ แล้วก็พอใจในจุดที่ตัวเองเป็นอยู่ เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น เอาล่ะ ปิดคดีได้
นี่ครับหมวด
โห นี่ลายเซ็นคุณออโต้นี่คะ
ใช่ครับไอ้แดนไปขอมาให้หมวดเลยนะครับเนี่ย
ขอบคุณคุณศีลมากเลยนะคะ
ขอบคุณแดนนะครับ
ปวดครับปวดปวดปวดครับปวดปวดไอ้ยันเห็นปวดไหม
เฮ้ยใครไม่รู้ถามก็ดูเองแล้วกัน
อยู่นี่
เอาหมวดครับเห็นหมวดไหมครับ
เอาก็นี่ละหมวด เป็นไรที่ตื่นเต้นเนี่ย
ตื่นเต้น
ใครจะมา
นักร้องขวัญใจของหมวดมาที่หน่วยซิล
เฮ้ยใครวะ
ออสฟอเอส
อ๋อออสเวลาทำไปที่เลยไอ้บ้าจะมาเต้นกันอยู่ไงที่
ออตโต้มาที่หน่วยซิลครับหมวด
เออออโต้
จริงเหรอจ๊ะไหนอยู่ไหนอะ
ออตโต้ครับคุณบ้าออตโต้ครับ ดำดำดิ้งดำดำดิ้งดำดิ้งปักดิ้งบงดำดิ้งแม่โป๊ะดิ้ง
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆทำให้ลึกซึ้ง
ดอกไม้ครับหมวด
โอ้โห
หมวดไม่สนใจอยากได้รูปผมพร้อมลายเซ็นบ้างเหรอครับ
เอาไว้คราวหน้าดีกว่าค่ะ คุณดินแดนคะจริงๆแก้วตาว่าไม่ต้องแต่งตัวลงทุนเป็นคุณออโต้แบบนี้ก็ได้นะคะแค่คุณดินแดนอะเป็นตัวของตัวเองแค่นี้แก้วตาก็
ก็อะไรครับ
ก็เป็นเพื่อนกับคุณดินแดนได้แล้วไงคะ
เป็นเพื่อนลงไปที
แค่เพื่อนเองเหรอครับ
ก็เพื่อนสิครับเป็นเพื่อนไม่ดีตรงไหนอะคะเพื่อนดีจะตาย
น่าจะเป็นคู่รักเนาะเป็นแควนกันนะแควน
ค่ะก็
แค่เพื่อนจริงอะ
แค่เพื่อนก็ดีแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะดอกไม้สวยมากเลย
สวยจริงๆเธอเป็นสิ่งงามนะ
แน่ น่ารักเขินแล้ว
ค่าของคนไม่ได้ถูกกำหนดขึ้น โดยบุคคลอื่นหรือสังคมใด แต่เป็นสิ่งที่เกิดจากความเพียรพยายามในการรักษาความดีของคนคนนั้น หากเราไม่เห็นคุณค่าและดูถูกความสามารถของตัวเอง ก็ยากที่ใครจะมาเห็นคุณค่าของตัวเรา
ได้เวลาปิดบัญชีแค้นของเราแล้ว